ชั่วขณะหนึ่ง ชายคนนั้นส่งแฟนสาวคนหนึ่งไป ชั่วขณะต่อมา เขาพาอีกคนไปโรงแรมรัก ทว่าวิถีชีวิตที่ตีหิตและไม่ดีต่อสุขภาพนี้ กลับทำให้ส่วนสำคัญที่สุดของเขาชาไปหมด หลังจากไปโรงพยาบาล สิบ แห่ง โดยไม่พบทางรักษา ในที่สุดเขาก็ไปเยี่ยมรามูเนะซึ่งป่วยเป็นติดเชื้อขั้นรุนแรง หลังจากฟังเรื่องราวของเขา รามูเนะก็บอกเขาว่าชายคนนี้โชคดีจริง ๆ ชายคนนั้นโกรธจัด บอกว่าอย่างน้อยเขาก็สามารถปกปิดได้อย่างง่ายดายแม้ว่าจะมีคนบอกตาม รามูเนะจึงถามว่าเขารู้สาเหตุหรือไม่ ชายคนนั้นครุ่นคิดอยู่นาน แต่นึกอะไรไม่ออก เมื่อรู้ว่าการรักษาน่าจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือน เขาจึงขอร้องรามูเนะอย่างร้อนรนให้ทำอะไรสักอย่าง คืนนี้ฉันต้องใช้สิ่งนั้นจริง ๆ รามูเนะให้ผ้าพิเศษแก่ชายคนนั้นอย่างไม่เต็มใจ ซึ่งเขาบอกว่าจะช่วยปกปิดอาการของเขาได้ชั่วคราว ในตอนกลางคืน ชายคนนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากไปส่งแฟนสาวคนหนึ่ง เขาก็ไปทำธุระแล้วก็เปลี่ยนแหวนวงใหม่ แล้วก็เริ่มนอกใจแฟนคนต่อไป อย่างไรก็ตาม รามูเนะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แหวนทั้ง เจ็ด วงบนมือของชายคนนั้น เป็นตัวแทนของแฟนสาวทั้ง เจ็ด คนอย่างชัดเจน หากเขายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เขาก็ต้องทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ดึกดื่น ชายคนนั้นฝันถึงผู้หญิงที่เขารักอย่างแท้จริง เธอห่วงใยเขาเสมอโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน แต่เมื่อชายคนนั้นส่งแหวนให้เธอ เธอกลับไม่ใส่ บอกว่าจะเก็บมันไว้ก่อน ชายคนนั้นสงสัย และเธอก็บอกว่าจะใส่เมื่อถึงเวลา ที่จริงแล้ว เธอได้รู้เรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเขามานานแล้ว จากกลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้ทุกวัน เมื่อตื่นจากความฝันและเข้าห้องน้ำ ชายคนนั้นก็พบว่าอาการเมาเรือของเขาแย่ลง เขารีบไปหารามูเนะและถามว่าทำไมอาการถึงไม่ดีขึ้น แต่กลับแย่ลงแทน รามูเนะยุนกรานหนักแน่นและบอกว่าเขาไม่เคยสัญญาจะรักษาอาการป่วยของชายคนนั้น ผ้าผืนนั้นเพียงแต่ปกปิดไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็นอาการของเขา ในเมื่อเจ้าเลือกความสุขชั่วคราวข้าจึงต้องคืนสถานะชั่วคราวของเจ้า ทันใดนั้น ชายคนนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยพูดไว้ มันเหมือนกับจี้ ชายผู้หวาดกลัวจึงขอความช่วยเหลือจากรามูเนะอย่างสิ้นหวัง รามูเนะจึงหยิบโฮโลแกรมออกมา และสั่งให้เขาสวมแหวนทั้งหมดบนนิ้ว จากนั้นเขาก็ดึงเส้นผมจากร่างกายส่วนล่างของชายคนนั้นออกมา แล้วใส่ลงบนนิ้ว ในไม่ช้า ชายคนนั้นก็แปลงร่างเป็นจี้ รามูเนะเตือนเขาครั้งสุดท้าย บอกความจริงกับผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับแหวนทั้ง เจ็ด วง หากทำเช่นนั้น แหวนที่เชื่อมโยงกันด้วยคำโกหกจะหลุดออกทีละวง ชายคนนั้นสูญเสียความสงบอย่างรวดเร็ว ไม่มีทางที่เขาจะบอกความจริงกับแฟนสาวทั้ง เจ็ด คนได้ รามูเนะไม่ต้องการสนใจเขาอีกต่อไป เขาจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ในท้ายที่สุดชายคนนั้นสารภาพว่าเขากำลังคบกับผู้หญิง เจ็ด คนในเวลาเดียวกัน หลังจากถูกทุบตีมาหลายครั้ง ในที่สุดเขาก็ได้ยืนหยัดต่อหน้าหญิงสาวที่เขารักอย่างแท้จริง หญิงสาวรู้สึกยินดีกับความมุ่งมั่นของชายหนุ่ม และยินดีต้อนรับเขาสู่ร้านอาหารของเขาทุกเมื่อ